แต่ว่าข่อยสิเว้าอวยหาอยู่
เอ๊ะมันนี่จีกพ้อยปันกันแล้วป่ะเนี่ย
ประมาณว่า บ่แม่นอีนี่สิมาแต่ตลาดโพจังซี่มันจะเว้าไปจังซั่น เจ้าเอาตลาดโพ
แซ่บเลยเนี่ยพ่อ
ถ้าซั่นข่อยก็สิแซวพวกนี้
นัดมุกกันแล้ว
ผู้ใหญ่พิทักษ์ กำนันบ่ข่อยบ่ได้ถามกำนัน นายกก็บ่ได้ถาม บ่เป็นหยังดอกเอาน้อยๆนี่ล่ะมันจังแข็ง เอาใหญ่หลายบ่ค่อยขังดอก
เอาไล่ไปไล่ๆก็ที่ว่าเป็น อันนี้ดิ
ดี สังเกตเบิ่งน่ะบางเทื่อไปเล่นผู้ใหญ่หลายก็บ่ค่อยขำเด้ เอาน้อยๆนิดๆเพราะมันแซวกันได้เนี่ยดีกว่าผู้ใหญ่บ้าน ทางเทื่อกำนันยังบ่ขังเลย มันใหญ่โพด
แต่งตัวคือคุณครูสอนภาษาไทยป่ะ
ว้า
กางเกงสั่งมาจากลาซาด้าใหม่
แต่ใส่สวยนะพี่เปา
ฮะ
ใส่สวย พอส่ง
กางเกงสึกๆเอง
มาส่งพี่ไปใส่อะไรก็สวย
เพราะว่าพี่ชอบใส่คามา
มันใส่มวนพอใส่สบาย
เนี่ย
บ่อึดอัด ใส่ไปเอาไม่ใส่
ซื้ออยุตึกแดง200สร้อยมุก สร้อยไข่มุก ไข่มุกยังคือมาเบี้ยวเดี๋ยว
มันมาสมบูรณ์
เออ มื้อนี้มีแพงเงินป่าวะ แพงเงินกับชุดนี้แล้ว
มีแพงเงิน
มีไหม ก็ได้ใส่ชุดนี้เราเอาไปแพงกันเพราะว่า
มีแม่
มันหอด
มันเอา
บาสคลิปแม่ลุงเอาลงยัง ยังไม่ได้ใส่เลยไม่รู้จะใส่ แม่ลุงนภา หลังจากหายไปนานบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อึดอัดที่หัวใจ
แม่หมอดไปใส่ ไม่น่ากินป่ะเนี่ย ถังน้ำพี่คำมอดนะครับ
เมื่อไร
ไม่อย่างแน่หรอไหม
ให้ลุกขึ้นสะบัด
โอ้ยน้ำเปล่าไม่มีเลย
กาแฟมีโค้กมีเอ็ม
แต่เอ็มลอยไม่กาแฟโอ้ยไม่มีน้ำอัดลมเลย
มีน้ำอัดลมด้วยนะ
ไม่มี บอน้ำเปล่าน้ำเปล่ามี จะวนหาอย่างบุนั่น จากเราไปวนหาผู้ใด
บริษัทออฟสีสุขจำกัดสื่อพัฒนาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานในวันผู้เชี่ยวชาญร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มผลกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
โซเฟียมาเนียน แม่ถี
หาข้อมูลบ้านให้เพิ่น
ฮะ
ไปหาข้อมูลบ้านให้เพิ่นแต่ดอก
นั่นเด้นั่นเด้ผู้ใหญ่เพิ่นมาและนั่นเด้
กำนันสุพจน์ ฮะกำนันสุพจน์ราศี เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ เลี้ยงไหม กำนันสุพจน์ เอาเจ้าก็บอกไปว่าจำลอง เออนั่นแล้วเจ้าผู้ใหญ่บ้านเนาะ บอกผู้ใหญ่บ้านไปถามเจ้าแล้ว ไปในกำนันมาเนี่ยเมื่อกี้พ่อแม่น เรามาบอกไม่แล้วผมจะไปถามเรา กำนันหยังสุพจน์ ขอบคุณครับ
แกมันซื้อกำนันบอกผิดบอก
เออ เขียนไว้อยู่
โอ้ยแขนร้ายเบิดเราพญาหลอด ฮะ ถ้าแป้งฝุ่นก็ยังว่ามีบางงอ ให้เบิ่งน้ำแน่ให้เบิ่งน้ำแน่
เว้ยผู้ใดมาดังเว้ย
จาก
เป็นแต่เขาเตะขวมเด้อ
จาก เนี่ย
โอ้ยฮ้อนแฮง ในท้องเนี่ยบ่มีข้าวมีน้ำหรอกมีแต่น้ำบ่มีข้าว
ข่อยไปกินว่าข่อยสิตายเขาให้แน่ว่าร้านอาหารตามสั่งอยุติดกับข่อยเลย
มื้อเนี่ย
แม่น เพราะว่าข่อยสิไปบ่ถึงนี่ นี่เขาไปเต้น อุ้งอิงเนี่ยเต้นอุ้งอิงตรงไปเลยแมนเลย ร้านอาหารตามสั่ง อยู่ติดกับเต้นข่อยเลย มีผู้ใดถือหยังมาให้เนาะผู้ใดเนาะ
ก็ได้ไหมหรอ
เออ
ได้ไหมหรอ
บ่ ขอเงิน
ยัดเขาข้ามบางงี้เลยข้ามหมาก จนดังเบี้ยว
<laughs> ว่าอีหยังไหวเฮ็ดหยังเนาะ ขอพรเด้
ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่
แต่ละเบิ่งกันนะมีพรบ่
มีแต่อิงอ่อน
<laughs> เออได้
บ่มีพรไหมล่ะ
แกหยังกัน
มีแต่อิงอ่อน
อิงอ่อน จักบาทได้แล้วมั้ย ได้หยังไง
มื้อนี้ข่อยไปร้องเพลงคือยังเป็นร้องไหลๆในบุ
บ่ไหลเด้
ไหลบ่หูดสิบไหลบ่บ่ไหลแต่
คือเก่า
มันตื่นไหมเนาะมันเสียงดัง มอนิเตอร์เสียงดังดี ก็คือเบิ่งว่าเหตุงานบ่มีมือหยุดเอามันสิดีส่ำใดเอาเสียงคน
แต่ว่าเพิ่นมานั่งอยู่นี่บ่ได้
ไม่หยัง ไอ้พัดลม เอาเขาเจ้าคือยางอ้อมอยู่สองรอบแล้วเขาเจ้าหาผู้ใด เพิ่นบ่ถามเฮา
ผู้ใดก่อน
ไดมอนด์ว่าแม่นอยู่ทางไหนพุ่นบ่แม่ยางตรงเข้าไป
มาแล้วมาเด้อ
พ่อใหญ่การใช้อยู่ไสเหรอ
บ่การใช่บ่
แม่น ทางคุณมั้งครับ
การใช่อยู่ทางคุณละแม่
นั่นน่ะเต้นสีเขียวอยู่ ว่าข่อยหลงว่าข่อยหลงรถเจ้าข่อยว่าเป็นเจ้าอยู่ฝั่งคุณข่อยยางไปว่า หลงทาง
เจ้าก็หลงเลือนเนี่ย
เออ
ลงจากเวทีมายืน
ทางไหนวะ
ยืนแนมก่อน
ทางไหนวะ
พ่อใหญ่แหลมเป็นดูตัว
เมื่อวานนี่ล่ะ แหลม รถจอดอยู่ต้นหน้า โอ้บ่แม่นเมื่ออยู่โคราชอันหน้ากลาง
อ่า
แล้วยางมา
สวัสดี
ใช้เห็นรถขั้วบ่พะนะโอ้ยเจ้าอวยหลังไปดู
เออ
วันนี้วันที่สองแล้ว
พ่อซั่นดอก
<laughs>
ที่อยู่ในเขตพื้นที่พี่น้อง
มันอยู่ไกลหลายอ่ะ
ไม่
ชาวจังหวัด
แม่นแล้วตัวนี้
ไป
บุรีรัมย์
ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการครับไปยังพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสพระสงฆ์ทุกรูปพระเถรานุเถระถือว่าเป็นบุญวาสนาครับเลยมีโอกาสมาพบ
ครับสวัสดีจ้าพี่น้อง สองแม่ลูกนั่งเน็กกัน
มามือปิดทอง
ป้าขนตาหรือกันสาดนะโซเฟีย
กัดไหวลูกนิมิตพอดีแต่แม้ ฮ้อนฮ้อน
<laughs>
ไว้
นะครับได้ไหวมาหลายเสียนอยู่พี่น้องมื้อนี้ไปยากไหวน้ำเพิ่น บุญ แต่มาเป็นย่วงได้มื้อนี้พอพี่น้องไปบ่ได้ยากหลายบ่ได้มื้อนี้
นี่นะคะเราก็จะกรีดอายแบบเบาๆทับขนตาค่ะเขาต้องถามว่าตัวเอง
มันฮ้อนแห้ง พี่น้องออกบ้านบ่ได้นะครับน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ใช่ไหมที่
เราจะกรีดขนตานะคะ
ว่าแมน
ขนตาหรือกันศาสตร์เพิ่นว่าแม่กับเกียบกรีดบ่ได้
ขนตาหรือกันสาดอุ้ยแต่ขนตาสวยมากเหมือนตุ๊กตาบาบูบี้เลย
นะครับ
ตาสองเส้น
ญาติพี่น้องนะครับ
หน้าเหมือนตุ๊กตาบาบูบี้เลย
ทั้งสองข้างเลยหาแขวปงบ่นี่ก็น่ะ
ก็ ขอบคุณสำหรับ
ยิงแขว
หน้าเหมือนตุ๊กตาบาลูบาลาบาบี้
มันอยู่ข้างบน
ลาบา
พ่อ
ลาบาบูบู
เดี๋ยวไปหาแล้วมันก็จะไม่เกิดด้วยนั่นน่ะไปให้พี่เปาดูกล้องพี่เปา
แต่ง แม่ นะครับเจ้าภาพ
ไหน
พี่เปาฟันหนูไม่ขึ้นอ่ะ
นะครับงาน
กันศาสตร์
เนี่ยอันนี้ก็กรีดสองเส้นเหมือนกัน
ไม่ห่วงกรีดสองเส้นแบบ
ขอบคุณ
ไหนไหนไหนดูหัวตาสิ
เสียสละเวลา
หัวตายังกรีดไม่เป็นเลยอ่ะ
นุ่ม
แม่ใช้สีดำระบายเอาไม่ต้องเอาใช้อะไรเนอร์
ใช่ไหม
ขอบคุณ
แต่มันถึงอันนั้น
นี่ว่าเถอะมือแต่งจำเป็นไหมจะจะเอาแบบไหน
สนับสนุนครับ
บอไม่ไงพวงอะแต่งหน้าสวย
ถือว่าสวยแล้ว แนนน่าแต่งงาม
มาตรฐานของผู้เชี่ยวชาญ
สร้างมาแต่งกับว่าแต่ง
ไม่รู้จะแต่งไปยังไง
ทำไมหนูไม่หัดแต่งเองอ่ะ
งามกว่า
เคยแต่งแล้วค่ะรองพื้นเสร็จไม่ทาแป้งหน้าหยู
เหมือนลิงเหรอ หน้าเยอะเหรอ
แต่อยากหัวอยากหัว เพิ่นลองแต่งหน้าเองมื้อนั้นหน้ามันเงียบๆอยู่เพิ่นลืมลองเพิ่นลืมทาแป้ง จักหน่อยก็ให้แต่งเองดอก ให้นั่งเบิ่งไปเรื่อยๆจักก่อน แม่หนูซ้อมเตะแท้
ครับ
กับแต่งรถแล้วเจ้านายก็เป็นสาวเลยแต่งเองเจ้านายก็ไปผู้เดียวเหรอตัว
ต้องสมุนไพรอีโอซื้ออีกต้องอีโอ